เชฟเทเบิลเปิดใหม่พิกัดอารีย์ฝีมือเชฟป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลเขาจะเสิร์ฟในรูปแบบของสำรับไทยค่ะ
โดย
ที่น้องมาเนี่ยเป็นรอบ
ค่ะ
soft opening ก็เลยพาป๊าป๊ามามามาด้วย เริ่มด้วยเครื่องว่างนะคะ จะเสิร์ฟเป็นเมี่ยงคะน้ารสชาติอร่อยกลมกล่อมเรียกน้ำย่อยได้เป็นอย่างดีสำรับไทยเนี่ยจะเสิร์ฟทีเดียวพร้อมกันทั้งหมดทุกเมนูเลยค่ะ
รส ดี
ส่วนข้าวเนี่ยจะมีข้าวสังหยดกับข้าวหอมมะลิไดโนเสาร์เชฟป้อมตั้งใจให้กินทุกอย่างพร้อม
ค่ะ เชฟ
ๆ กันนะคะ เป็นแนวแบบสำรับไทย sharing เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยก็จะได้ทั้งรสเค็มเปรี้ยวเผ็ดหวาน
ยิ่ง
รวมถึงรูปแบบอาหารเนี่ยเรียกว่าครบทั้งเมนูยำเมนูทอด
ทั้ง
ต้ม ย่างแกง ให้เราเลือกชิมเลือกกินสลับสลับกันไปค่ะอย่างอันนี้ก็ไฮไลท์ค่ะ
ให้ ค่ะ
เป็นกุ้งแม่น้ำทอดราดมันกุ้งสามเกลอกินพร้อมกับข้าวหอมมะลิร้อนๆท้ายมื้อด้วยของหวานอย่างผลไม้ลอยแก้วซึ่งระหว่างมื้อนะคะ
คลุก ปิด ซึ่ง
เชฟป้อมก็จะมาอธิบายแต่ละเมนูด้วยตัวเองเลยผลไม้ลอยแก้วเนี่ยรสจะออกหวานหวานเค็มๆซึ่งหม่าม้าน้องชอบเลย
ตัว
วันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เออ
ร้านจะอยู่แถวอารีนะคะ เปิดเป็นรอบๆ และต้องจองมาตั้งแต่ 4 คนขึ้นไปค่ะ